สวัสดีครับ อาทีซาวด์ แอนด์ไลท์ มหาสารคามครับ เดี๋ยววันนี้มา รีวิวกับมา test power นะครับ เป็น power งานประกอบจากทางร้านเรานะครับ เป็นรุ่น AB 800นะครับ AB 800 เป็น ระบบหม้อแปลง Class AB นะครับ ในเรื่องบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดได้ 3 ชั้นเลยนะครับ heatsink ต่างๆ ก็จะเป็น heatsink ที่มี ความหนาแล้วก็ยาวนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดี นะครับ TR ก็จะเป็นเบอร์ยอดฮิตครับทุกคนก็จะเป็น 52001943 ครับ ป้องกันลำโพงข้างละ 30 แอมป์เลยทีเดียว นะครับหม้อแปลงก็ลูก FF เลยนะครับ เห็นไหม นี่กำปั้นนะ ใหญ่กว่ากำปั้น ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนะครับ capa นะครับผมใส่ให้ 4 ลูกนะครับ สบายๆเหลือๆเลย นะครับ ตอนนี้ก็คือ ทำตามงบลูกค้าตั้งให้นะครับ เป็นงานสั่งประกอบนะครับของลูกค้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่อยู่น่าจะอุบลราชธานีเรานี่แหละนะครับ น่าจะ 6-7 ท่านแล้วสำหรับเจ้านี้นะครับ ก็มีส่งมาอีกแล้วก็มาทำให้อีกนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดการให้ไม่ใช่ปัญหาเนาะนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับ เนื่องจาก ช่างก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ช่วงนี้เนาะนะครับ ก็แท่นี้สเปคนะครับ 12 15 ข้างละ 2 18 โครงปั๊มนะครับ ข้างละดอกได้อยู่ นะครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ ความคงทนต่างๆก็ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ ผ่านเครื่องปรุงให้ชมให้ฟังนะครับ เป็น mix ดิจิตอลนะครับ เป็น XR 12 แล้วก็เป็น cross ของDB Mark นะครับ DP 26บวกนะครับ เป็น cross ดิจิตอลนะฮะนะครับ ก็ผ่านการจูนนิดหน่อยนะครับ ตามสไตล์ที่เราชื่นชอบนะครับ ปกติเนี่ย มันจะเป็น ระบบ 3 ทางครับทุกคน 3 ทาง แต่ที่ผม test เนี่ย ผมจะ test ให้มันเป็น 2 ทางให้ทุกคนได้ฟังใน น้ำเสียงของ power ตัวเดียวเลยนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะนะครับ ในเรื่องของกลางแหลมนะครับ channel ที่ 1 ก็จะขับ ใบนี้เลยนะครับ Amazon ช่างน็อตนะครับ เป็นดอกโค้งหล่อนะครับ แล้วก็แหลมอีก 2 ดอก กลางอีก 2 ดอกนะครับ channel เดียวเลยโหลดที่ 2 โอห์มนะครับทุกคนนะครับโหลดที่ 2 โอห์ม channel ที่2เนี่ยครับ sub bass ครับจะเป็นออเดอร์8นะครับ เป็นดอกโค้งหล่อเลยนะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบบนนะครับใบบนนะครับ เป็นดอกโค้งหล่อนะครับ2ดอกนะครับ ตู้นึงเนี่ยมันจะเป็นดอกคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมมาฟังเสียงกันว่ารุ่นเล็ก ๆ เนี่ย AB 800เนี่ยน้ำเสียงจะรุนแรงไหมนะครับ จะขับเบียดได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วมันก็สามารถขับ18 นิ้วเริ่มต้นได้แล้วแหละนะครับสำหรับรุ่นประมาณนี้เนาะตัวนี้จะเป็นอะไหล่มือหนึ่งปนมือสองนะครับทุกคน นะครับ ก็จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับในวันจันทร์ นะครับผมอ่ะเปิดเครื่องนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีไฟวิ่งหน้าแท่นนะครับ เป็นpower หน้าเพียวๆเลย แล้วก็จะมีไฟโชว์เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เราต่อไฟบ้านเลย ไฟตรงๆเลยนะครับ ก็จะมี LED โชว์นะครับ L กับ R นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นไฟโชว์ protect ของตัว power นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปรับเสียงนะครับผ่าน iPad นะครับ ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ แล้วก็จะปล่อยเสียงเนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมขอเอากล้องไปตั้งนะครับ ให้รับชมเนื้อเสียงกันว่าจะประมาณไหนนะครับผมอ่ะ channel ที่1ครับกลางแหลมนะครับ Amazon 1ใบนะครับ โหลดที่2โอห์มนะครับ channel ที่2เนี่ยจะเป็น sub bass นะครับ18 นิ้วโครงหล่อนะครับ2ดอกนะครับ ตู้หนึ่งมันจะเป็นดอกคู่อยู่แล้วเนาะนะครับลองฟังเสียงดูนะครับ
ยังเป็นคือเก่าอยู่บ่ หัวใจที่ว่าฮักกันถือความเหงาเข้ามากดดัน ก็เลยได้ทักไปหาเป็นจังได คือจังเงียบหายบ่เห็นเจ้าส่งข่าวมา หรือเจ้าสิลืมไปแล้วบ่ว่ามีคนท่ามีคนแค่ คันอยากงานหรือว่าเป็นจังใดก็บอกแน่ คนที่อยู่ตรงนี้มันอ่อนแอ คือไปมิดคักแท้หรือใจแปลเปลี่ยนไปแล้วบ่ คนที่มันคิดฮอดมันคือไปทั่วอยู่ในหัวมันมีแต่เจ้าหูบ่ความเหงา ไปมาลอกตัวให้น้ำตาไหลพาหัวใจ ที่อยู่น้ำกันกับพ่อใคร แต่ยอมแพ้ความห่างไกล ตอบกลับแน่เด้อก่อนคนทางนี้ขาดใจ ยังคิดฮอดหลาย อีหลี ที่จะก่อนที่ฉันกอดเธอเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนะเธอเลยสบายดีอยู่หรือเปล่า พยายามส่งข้อความทักไปเธอไม่ตอบเลยฉันไม่เคยจะได้ข่าวเห็นเธอออนไลน์ฉันก็กดโทรไปแต่ทำไมเธอถึงไม่อยากรับสายทำยังไงเพื่อจะติดต่อกับเธอแต่จะต้องเขียนส่งข้อความจดหมายขอเวลาโทรหาสัก15 นาทีเธอจะรู้ไหมฉันคิดถึงมากฉันตั้งใจภาวนาให้เธอกลับมาสักทีขอตั้งใจรอมันจะเป็นบ้ากอดเธอแค่เท่านี้ไม่ได้มากไปใช่ไหมจากคำขอลูกผู้ชายที่ได้กล่าวอยากจะถามเธอตรงๆครั้งสุดท้ายแค่อยากจะรู้เธอยังรักฉันหรือเปล่า
นะครับผมก็ channel แรกครับกลางแหลมนะครับ channel ที่2ขับเบสนะครับอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับไม่มีนะครับ นี่เนาะไม่มีนะครับขนาดขับโครงหล่อนะ แต่สเปคจริงๆให้ไปขับเนี่ยประมาณ12 15 นิ้ว channel ละ2ดอก นะครับ18 นิ้วโครงปั๊ม channel ละดอกได้อยู่นะครับแต่ที่ผม test เนี่ย คือผม test โครงหล่อให้รับชมรับฟังกันนะครับเสียงที่เข้ามาในกล้องอาจจะ แตกๆพร่าๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไมค์โทรศัพท์อาจจะรับ น้ำเสียงไม่ค่อยได้นะครับก็ gain ที่เร่งเมื่อกี้ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ ก็คัดไว้เยอะเหมือนกัน EQ นะครับ ก็ใช้เครื่องปรุงนะครับ เป็น mix ดิจิตอลกับ cross ดิจิตอลนะครับทุกคนนะครับก็ test บ้านๆเลยนะครับ power ตัวเดียวเลย นะครับขับ2 2คูณ2เนาะ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตู้กลางแหลมเนี่ยมันจะเป็น3ทางแต่เรามาเล่น2ทางเพื่อจะใช้งาน ให้มันอยู่ใน power แท่นเดียวเลยนะครับมันก็เลยอาจจะ คัดเสียงได้ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเล่น3ทางเนี่ยมันละเอียดแน่นอนนะครับในเรื่องเสียง นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับสำหรับ power ประกอบนะครับรุ่น AB 800 ครับทุกคน AB 800 นะครับตอนนี้ราคา super save เลยราคาประหยัดนะครับสำหรับ คิวงานนะครับก็ยังรับออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับใครสนใจ power งานโมงานประกอบก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโมนะครับ power เดิม power พัง power เสียนะครับหรือจะสั่งประกอบตามงบนะครับก็จัดให้ได้นะครับตัวนี้ก็ อยู่ที่สเปคของลูกค้าและก็งบประมาณของลูกค้านะครับผม ก็ มันมีทั้งอะไรมือหนึ่งปนมือสองนะครับเพื่อประหยัดงบของลูกค้านะครับแล้วก็มีอะไรมือหนึ่งนะครับจะเอามือหนึ่งหมดทุกอย่างก็จะมีประกันให้ด้วย นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้สำหรับ power แท่นนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเป็นไปได้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้สมาชิกท่านอื่นได้รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาทิตย์ซาวขอแพ็คของแล้วก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้น่าจะไปอุบลราชธานีนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าเจ้าเดิมนะครับ สั่งกับเราน่าจะ6-7แท่นละแล้วก็มีแท่น 1U ครึ่งนะครับส่งมาให้ โมอัปเกรดแก้ไขนะครับหรือระบบแล้วแหละนะครับแล้วก็มีของลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่เป็นหม้อแปลงคู่นะครับเดี๋ยวจะทำการแก้ไขลงคัสดีให้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับพี่ๆนานาก็ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0829203353 ครับ ID Line Link Facebook อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ